สวัสดีครับภาคินนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับภาคินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะออกไปถ่ายรูปกันนะครับ เอาใจสายถ่ายรูปนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ น่าจะไปเก็บภาพสวยๆไว้นะครับ เป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยครับไป เราก็อยู่ที่ ทุ่งทานตะวันนะครับของ ที่ไหนนะสวนจตุจักรสวนจตุจักรนะครับ ก็ ใครที่ชอบถ่ายรูปก็มาเก็บบรรยากาศกันนะครับไปเดี๋ยวไปเก็บพร้อมๆกันนะครับ ก็จะมีลิงวัว ครับตอนนี้ก็แดดแรงมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูโซนอื่นกันนะนอกจากบึงบัวกับ ทุ่งทานตะวันนะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันไป นอกจากที่ ทุ่งทานตะวันแล้วนะก็ยังมีจุดอื่นอีกนะในสวนนะที่เราจะไปดูกัน นะครับ ไป วันนี้นอกจากโซนทุ่งดอกทานตะวันแล้วนะครับแล้วก็ บึงบัวแล้วนะก็จะมีนาข้าวอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ ทุ่ง อะไรดอกที่เป็นฝอยๆเหมือนกับนู่นอ่ะ อันนั้นนะครับก็จะมี3อันแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็จะเป็นแบบปกตินะครับก็ วันนี้คนค่อนข้างน้อยครับ ก็ ใครชอบมาเก็บรูปนี้ก็สบายเลยครับเพราะว่าพอคนน้อยเสร็จเราเลือกมุมได้เลือกรีวิวได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน ไปกันต่อครับ อันนี้นะครับก็ อุ้ย เหมือนกับหุ่นตัวนี้เขาย้ายมาจากตรงนู้นใช่ไหม ตอนแรกมาอยู่ข้างในครับกลางๆนะตอนนี้เขาก็ย้าย2ตัวมานี่และที่ดึงเชือกหากันนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็ดีเลย นะครับคนน้อยแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะปลูก ต้นไม้เพิ่มนะครับ ตรงกลางเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้จะเป็น พวกต้นตีนเป็ดซะมั้ง น่าจะใช่นะครับก็ปลูกเยอะเลยครับเป็นแถว ก็อีกหน่อยก็จะเป็นสวนป่านะครับอันนี้ปลูกไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะข้ามไปอีกสวนหนึ่งที่อยู่ตรงข้าม ขนส่งนะ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครไปเพราะว่าเหมือนมัน ไกลนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นะครับข้ามไป ส่วนมากตรงเนี้ย คนเขาจะปั่นจักรยานแล้วก็เอาไปไว้แล้วทีเนี้ย ไปฝากตรงร้านค้าครับแล้วทีเนี้ย จักรยานมันจะหายบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะ ก็เดินมาก็ได้ครับเดินไหวออกกำลังด้วยนะครับวันหยุด นะครับไป จ้าเอ๋ หนีไปไหนแล้ว น้องกระรอก นู่นอยู่ข้างบน โอเคตอนนี้นะครับเราอยู่สวน วชิระเบญวชิทัศน์นะครับตอนนี้เราจะข้ามฝั่งไปฝั่ง สวนสมเด็จนะครับก็จะมี สะพานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน นะครับข้างหน้าก็จะเป็นสวน สมเด็จนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางจักรยานนะครับก็บรรยากาศสองข้างทางนี้ก็ดีหมดนะครับดีมากๆนะครับ ยังอยู่กรุงเทพก็ยังเห็นความเป็นธรรมชาตินะครับ จุดนี้ก็จะมี ร้านขายน้ำไว้ ร้านขายน้ำนะครับแล้วก็ เครื่องดื่ม แล้วก็ของขนมขบเคี้ยว นะครับ ของฝั่งสวน สมเด็จนะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแบบมุมเงียบๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีจักรยานมากวนนะ ไม่ค่อยมีเด็กเพราะว่า มันจะไกลจากสวน เบญนะครับ จะไกลจากสวนเบญนิดนึงนะครับ เด็กก็จะเดินมาไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะมีแต่ คนที่วัยทำงานวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะมาเดินเที่ยวถ่ายรูปกันก็ บรรยากาศ มันก็จะ สวนที่เขาสวยจัด สวนที่เขาจัดไว้สวยนะมันก็จะแบบ เป็นธรรมชาติดูมีความเป็นส่วนตัวนะครับ พอเราขึ้นสะพานมาครับ จุดนี้ครับข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบ มุมถ่ายรูปเยอะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะ เมื่อก่อนภาคินก็มาเก็บประสบการณ์นะครับ ถ่ายรูป แถวนี้เหมือนกันนะครับ ก็ฝึกฝีมือครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะ ก็ มาเดิน สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ก็ นี่เดี๋ยวเราเห็นตรงนู้นครับ แดงๆ น่าจะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เขาจัดไว้ แต่ว่าคนที่ไปถ่าย ดอกทานตะวันเฉยๆครับ ก็จะ ไม่รู้อาจจะไม่รู้ครับว่ามีอีกจุดหนึ่งที่ว่า เหมาะที่จะถ่ายรูปสวยๆนะครับ เราไปดูกัน ถ้ามาถึงสวน สมเด็จแล้วถึงสวนเบญแล้วนะครับพยายามเดินกันให้ทั่วนะครับ เพราะว่า ในแต่ละจุดนะครับ มันก็จะมีความสวยงามของมันแตกต่างกันออกไปนะครับ ทั้ง สวนเบญนะครับที่ใช้สำหรับออกกำลังกาย แต่ว่าก็จะมี มุมสวยๆนะครับ หลายจุดแล้วก็ทั้งสวนสมเด็จสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มาแวะสวนรถไฟแล้วนะครับ ออกกำลังกายกันแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝั่งนู้นกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมข้ามมาสวนสมเด็จ ฝั่งนี้อีกนะครับ มันจะมี จุดถ่ายรูปชมวิวอีกเยอะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ย้อนดูในคลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะ ให้ภาคินนำเที่ยวอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ภาคินนะครับ ภาคินจะพาเจ้าเซเลริโอเนี่ยนะครับ ออกไปเที่ยวในที่ไหนบ้างนะครับ รอชมคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณภาคินขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นแรงใจให้ภาคิน ได้ทำคลิปมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ปิดคลิปไปอ่ะ มันยังไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูสวนผีเสื้อกันด้วย ไปดูกันครับไป นี่ก็เข้ามาในอุทยานผีเสื้อแล้วนะ เดี๋ยวบรรยากาศข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมพร้อมกันนะ นี่วิ่งน้องผีเสื้อ ไปชมกัน โอ้ถ่ายตามยากมากเลยน้องผีเสื้อ นี่ จับตัวได้แล้ว ไปดูตรงอื่นต่อนะครับ ในนี้เขาจะทำลักษณะเป็นโดมนะครับ เป็นตะข่ายล้อมรอบเลยนะครับ ก็กว้างอยู่นะครับ ข้างในก็จะเป็น มีสำนักงานนะครับ มี น้ำตกจำลองนะครับ แล้วก็ ต้นไม้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชั้น 2ของข้างในโดมนะครับ ก็ จะเป็นพื้นที่ต้นไม้บ้าง แล้วก็เป็นทางเดินนะครับ ให้เราได้ชมบรรยากาศทั่วๆนะครับ วันนี้อาจจะผีเสื้อน้อยสักหน่อยแต่ว่ายังพอมีให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันนะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย วิธีการชมผีเสื้อนะครับ ต้อง ค่อยๆนะครับ เสียงเงียบๆนะครับ แล้วก็ดู ลายเขาครับพินิจนะครับ อันนี้เขาก็จะเกาะ น่าจะนอนหลับอยู่นะครับ โอเคเราไม่กวนแล้วกัน นอนต่อไปนะพี่ผีเสื้อตัวใหญ่มากครับ ตัวประมาณเดี๋ยวนะ นิ้ว นะครับ ตัวใหญ่ นี่ก็จะเป็นทางเดินนะครับก็วันนี้ผีเสื้อจะน้อยนิดนึงนะครับอาจจะแบบ ไม่ใช่ฤดูของเขานะ แต่ว่าก็พอมีบ้างให้เห็นบ้างนะครับ นั่นไงครับอยู่ตรงต้นคูน เห็นไหมนี่คำว่าหลบนี่เต็มเลยครับ เห็นไหม คำว่าหลบเต็มเลย เห็นไหมไกลๆตรงโน้นนะครับ ผมเอื้อมไปไม่ถึงละ นะครับ เขาก็จะไปหลบอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะชอบเสียงเงียบๆนะครับ เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็ไม่เสียใจนะเพราะว่า จริงๆก็มีให้เห็นตลอดทางอยู่ครับแล้วก็ดีใจนะที่เขาทำ ที่แบบนี้ครับเอาไว้ให้แบบผีเสื้อได้มีที่อยู่นะครับ นี่อันนี้ก็ตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมเห็นไหม กลางจอเลยครับเนี่ยให้กลางปีกแล้วนะครับ โน่นไปแล้วแสดงว่าเราไปกวนเขาอย่างเงี้ย เราก็เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่แล้วนะ นี่แล้วเขาก็ชอบดอกไม้แบบเป็นสีๆ เห็นไหมเห็นไหม แอบดูแอบดูค่อยๆย่องเข้าไปครับ นั่นไง แต่ว่า สังเกตว่าที่นี่ครับผีเสื้อค่อนข้างตัวจะใหญ่ ใครที่ไม่อยากเดินหานะครับก็จะมีอยู่ที่พื้นบ้างนะครับแล้วก็จะมี จุด ที่เขาใส่เหยื่อล่อเอาไว้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะใส่เหยื่อล่อเอาไว้นะครับเขาก็จะมาเกาะกิน นะครับก็จะมีทั้ง ผึ้งนะครับแล้วก็ผีเสื้อนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็มาชมทุ่งดอกทานตะวันนะดอกทุ่งดอกบัวนะครับมาชม ฝั่งของสวนสมเด็จนะครับแล้วก็ในสวนเบญเราก็จะมาถึง ตรงนี้เป็นอุทยานผีเสื้อนะเป็นที่สุดท้ายนะครับที่ผมจะพาในวันนี้นะแต่จริงๆยังมีจุดอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยครับที่เพื่อนๆมาแล้วนะถือกล้องมาตัวเดียวนะแล้วก็ถ่ายรูปหรือว่าในมือถือใช้กล้องจากมือถือก็ได้นะครับถ่ายรูปเพื่อนๆก็จะได้แบบ ภาพสวยๆกลับไปเพียบเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ภาคินนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย บาย